สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนจะพามา ลวกเห็ดผึ้งหวานนะคะ วันนี้จะทำลวกแล้วก็ทำอบด้วยนะคะ อันนี้ใส่เกลือไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ล่าสุดที่ฝนขึ้นเขานะทุกคน พอดีวันเพิ่งมาดูในมือถือว่าอ้าวไม่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นี่ ก็เลย พอดีช่วงนี้ไม่มีคลิปเก็บเห็ดก็เลย เอาคลิปนี้มาลงให้ทุกคนดูเนาะว่า ล็อตหลังเนี่ยค่ะที่ฝนไปเก็บมาผมก็จะแบ่งทำลวก แล้วก็ น็อกน้ำเย็นนะเนาะแต่เห็ดที่เห็นนี่คือเอาไปแจกหมดแล้วนะทุกคน <laughs> ตัวเองเหลือไว้กินมันไม่น่าจะเยอะค่ะ เนี่ยค่ะก็ลวกเพราะว่าที่ไปล่าสุดนะเนาะก็ ป่าเขาแห้งก็เลย กลัวจะไม่ได้เก็บเห็ดไอ้ผึ้งหวาน อีกรอบก็เลยรีบทำ แบ่งไว้ลวกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนทำ ตากแห้งเนาะตากแห้งซะส่วนใหญ่ค่ะก็เลย ลวกไว้กินบ้างเงี้ย นี่แหละค่ะ ก็เลยโชคดีก็เอามาทำคลิปเผื่อทุกคนอยากเห็นนะเนาะว่าฝนทำคลิป ก็ นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เลอะหมดเลย มัวแต่ไปอยู่ข้างในบ้าน ไปทำเห็ดข้างในบ้านด้วย ไอ้ใหญ่ๆ แต่เห็ดแบบโอ้สะอาดมาก ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากค่ะทุกคน หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวเอาลงไปล้างข้างล่าง เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมาก
หลังจากที่ ลวกแล้วก็ ล้างไอ้น็อกน้ำเย็นแล้วเนาะ ไอ้เห็ดผึ้งหวานผมก็ที่เหลือผมไปใส่ถุงซิปล็อกเข้าช่องแช่แข็งไว้แล้วนะทุกคน แล้วผมก็มาทำไอ้เห็ด ผึ้งหวานที่แบบ ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆนะคะฝน จะเอามาอบนะคะ
ขามันค่ะ
จะอบหมดเลยค่ะ นี่ก็ประมาณ ที่เก็บได้ก็นี่แหละค่ะ ประมาณกะมังหนึ่งนี่แหละค่ะ อันนี้คือจะอบหมดเลยนะคะ เพราะว่า เราอบเสร็จแล้วเราจะ เอาไปแกงทีหลังก็ได้นะคะทุกคนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
นี่จะย่างไว้กินเองนะ นี่จะย่างไว้กินเองนะทุกคน
แต่ผมชอบกินเห็ดอบมากค่ะ ก็อบใส่เครื่องไอ้
จะย่างแบบทั้งดอกอะ่ะ
Air Fryer นี่แหละค่ะ
ย่างอย่างเงี้ยแหละ
อบประมาณ 15 นาทีค่ะ เห็นไหมทุกคนเขาก็ถามว่ามีหนอนไหมเขาก็มีอยู่นะทุกคนก็มีหน่อยๆแต่ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ โปรตีน ถ้าหนอนแบบนิดๆหน่อยๆโอเคแต่ถ้าตัวใหญ่ๆก็ไม่ไหวเนาะก็น่ากลัวเหมือนกัน
ขาใหญ่เวอร์ ขาใหญ่เวอร์
ค่ะ
มีอีกไหมอันใหญ่
แต่ชอบกินนะคะผมชอบกินเห็ดไอ้
มีอีกไหมอันใหญ่
ผึ้งหวานเนี่ยผมจะชอบกินขาเขามากค่ะผมว่ามันหวานดีค่ะ แล้วก็เอาไปอบนี่แหละอร่อยที่สุดแล้วในความชอบของฝนนะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะคือฝนชอบแบบนี้ค่ะ ก็อบเสร็จแล้วเราก็ กินแบบนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง <laughs> แล้วแต่ถ้านึกอยากจะทำเอาไปตำก็ได้ตำป่นเห็ดอย่างเงี้ยหรือจะกินแบบนี้เลยก็ได้
มีหนอน
ถ้าเรามีน้ำพริก พอดีฝนมีน้ำพริกเนาะพี่อีทให้มาเป็น น้ำพริกอะไรเนาะน้ำพริกแมงดาหรือน้ำพริกอะไรสักอย่างนี่อร่อยดีค่ะ ผมก็เอาน้ำพริกกันนั่นแหละมากินกับเห็ดย่างของฝนค่ะ เข้ากันมากค่ะ
ก็จะใส่เกลือนะคะ พริกไทย นี่แหละเดี๋ยวใส่เพิ่ม เดี๋ยวใส่เพิ่ม อันนี้ทำให้เป็นพิธีเฉยๆนะทุกคน ทำให้เป็นพิธีเฉยๆนะ นี่ค่ะ เราจะเอาดอกลงไปก่อนนะคะ เนาะ ดอกเขาใหญ่ดีค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ดอกใหญ่ๆ ดอกแก่ๆ เอามาทำไม นี่แหละค่ะ เอามากินค่ะ <laughs> บ่ได้เอามาเตะถิ่มได้ล่ะค่ะ <laughs> เอามากินค่ะ ของมักเนาะ แซ่บไผแซ่บมัน มักไผมักมัน นี่แหละค่ะ จริงเขาดอกเขาแน่นเขาสวยอยู่ค่ะ ด้วยความที่เขาแบบดอกใหญ่อะเนาะ ดอกใหญ่มาก เห็ดทางเนี้ย แข็งแรงแน่น โชคดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีหนอนกินด้วยค่ะ ไม่มีหนอน ไม่มีรา น้อยมาก นี่ค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยแบบนี้แหละ อัดไปเลยนะครับ อัดกันไปซ้อน ซ้อน 3 ซ้อน 4 ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วค่อยมากลับด้าน ดอกนี้มันยิ่งใหญ่จัง มันยิ่งใหญ่อลังการจัง <laughs> ได้อยู่ทุกคน ไม่น่าเกลียด ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โอ้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ มีหนอนเยอะ นี่เราใส่เหมือนเราจะไปเอาไปย่างเนาะ พอย่างเสร็จแล้วเรา มันในอนาคตเราจะเอาไปต้มยำทำแกงทำอะไรก็ได้หมด จะไปแกง จะไปทำไอ้อะไรอะ น้ำพริก ทำน้ำพริกทำอะไรได้หมด น้ำพริกเห็ด แต่อันนี้ย่างไว้ก่อน นี่ไงคะ อบเสร็จแล้ว อันนี้ไฟแค่ 15 นาทีนะคะ อบ 15 นาทีไฟ 350 องศานะคะ 350 องศาฟาเรนไฮต์ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วล่ะ แต่อยากจะอบด้านนี้อีกรอบนึง ให้มีความเกรียมกว่านี้หน่อยนึง สัก 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเห็ดผึ้งหวานกะละมังเบ้อเร่อ <laughs> เหลือเท่านี้ค่ะ พออบแล้วก็เหลือแค่นี้เองค่ะ กะละมังเบ้อเร่อเบ้อร่านะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งไว้กิน แล้วก็จะเอาไปแพ็คเก็บไว้ด้วย เดี๋ยวจะทำป่นเห็ด แล้วก็แพ็คใส่ช่องแช่แข็งไว้กิน ไว้อุ่นกิน